สวัสดีครับผมบอสจากบอยบ้านพัทยา ตอนนี้บอสยืนอยู่ที่พัศวรรณโฮมห้านะครับ เป็นทาวน์เฮาส์สองชั้น สามห้องนอน สามห้องน้ำนะครับ ที่ต่อเติมโรงจอดรถให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็โครงการของเรานะครับ ตั้งอยู่ที่หน้าหมู่บ้านรัตนากรห้านะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นทางรถไฟมาบสองที่เชื่อมไปสุขุมวิทนะครับ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งเป็นชัยพรวิถีก็สามารถขึ้นมอเตอร์เวย์ได้ออกไปมอเตอร์เวย์ง่ายๆนิดเดียวนะครับใกล้ๆแล้วก็เชื่อมทางรถไฟได้ โครงการนี้ก็จะเข้าได้ออกได้สองทางนะครับอาจจะพาเข้าไปชมในบ้านกันนะครับ นี่ครับ ประตูของเราก็จะเป็นประตูโค้งแบบนี้นะครับเปิดเปิดง่ายๆนะครับสำหรับผู้หญิงตัวเล็กๆก็เปิดได้ง่ายๆเลยสบายๆนะครับ นี่ก็จะประหยัดพื้นที่ด้วยนะครับ ก็จะไม่กินพื้นที่ อ่าโรงจอดรถของเรานะครับ โรงจอดรถเราก็ปูกระเบื้องให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ต่อเติมหลังคาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ส่วนพื้นที่หน้าบ้านเราก็จะกว้างด้วยนะครับ จะสามารถจอดรถได้ในบ้านได้หนึ่งคัน แล้วก็หน้าบ้านอีกหนึ่งคันเลยนะครับ เราจะพาไปชมในบ้านกันนะครับ นี่นะครับ พอเข้ามาภายในตัวบ้านนะครับ ที่เราเห็นสิ่งแรกก็จะเป็น built-in ที วี นะครับ อันนี้เราแถมให้นะครับ เป็นสไตล์ทันสมัยสวยๆแบบนี้เลยนะครับ ที่เราแถมให้ แล้วก็มีโซฟานะครับ เอ่อหนึ่งชุดนะครับ ก็จะเป็นนี่นะครับ ฝ้าข้างบนเป็นฝ้าโปร่งๆ ฝ้าหลุมนะครับ ซ่อนไฟซ่อนสวยๆนะครับ นี่ส่วนถัดมาด้านนี้นะครับ ก็จะเป็นครัวนะครับ ครัวในบ้าน ก็มีเคาน์เตอร์นะครับ เคาน์เตอร์บาร์ที่เราติดตั้งให้เรียบร้อย แล้วก็มีพวกอุปกรณ์เตาแก๊สนะครับ ฮูดดูดควัน แล้วก็ซิงค์ล้างจานนะครับ เราก็ติดตั้งให้เรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำแรกนะครับ ห้องน้ำด้านล่าง ห้องน้ำด้านล่างก็เป็นห้องน้ำรับแขกนะครับ ก็จะกว้างมากนะครับ กว้างอ่าถึงพอดีสบายๆเลยครับนี่ สุขภัณฑ์แล้วก็ติดตั้งไว้ให้เรียบร้อยแล้วสวยๆแบบนี้เลยนะครับ พร้อมใช้งานได้เลย ถัดไปก็จะเป็นนี่ครับ จะเป็นห้องใต้บันไดนะครับ ไว้เก็บของ ห้องเก็บของนะครับ ก็กว้างมากนะครับ ถือว่าจุของได้เยอะมากเลยปึ๊บถัดมาด้านนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นห้องนอนชั้นล่างนะครับ ห้องนอนชั้นล่างก็เหมาะสำหรับพ่อคุณแม่นะครับ อยู่ชั้นล่างที่แบบที่ท่านเดินขึ้นชั้นสองยากอะไรประมาณนี้นะครับ ติดตั้งบ้านให้ทั้งหลังเรียบร้อย เราก็จะมีหน้าต่างหลังบ้านให้ด้วยนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้พอเปิดมาก็รับลมนะครับ เราจะพาไปชมหลังบ้านกันก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะขึ้นชั้นสอง นี่ตรงนี้ก็ข้างห้องก็จะเป็นทางเดินออกมาหลังบ้านนะครับ เป็นโซนซักล้างนะครับปึ๊บเปิดออกมานะครับ นี่ แล้วก็โอ้กำแพงกำแพงเราก็ถือว่าสูงเลยนะครับ ไม่มีใครเห็นเราเป็นความส่วนตัวมีความส่วนตัวนะครับ ส่วนหลังบ้านเราก็เติมหลังคาหลังบ้านให้เรียบร้อย แล้วก็ปูกระเบื้องหลังบ้านให้เรียบร้อยนะครับ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นจุดซักล้างนะครับ ติดตั้งสุขภัณฑ์ติดตั้งก๊อกวางระบบท่อไว้ให้อย่างเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปชมชั้นสองกันต่อเลยนะครับ อ่าเราจะพาขึ้นไปชมชั้นสองนี่ครับ บันไดบันไดก็กว้างเลยนะครับ อาจจะพาเข้าไปชมกันเลย เพราะทั้งสองห้องมีห้องน้ำอยู่ในตัว อ่า นี่ครับ เปิดเข้ามาก็จะมี ห้องนอนนะครับ เป็นห้องนอนกว้างๆนี่ครับ มีฝ้าหลุมสวยๆแบบนี้เราให้นะครับ แล้วก็มีส่วนห้องข้างหลังเราจะมีระเบียงเล็กๆ ไว้ออกไปข้างนอกบ้านนะครับ ออกมารับแดดแสงแดดยามเช้านะครับ แต่ตอนนี้ไม่เช้าครับร้อนมาก อาจจะพาไปชมอีกห้องหนึ่ง ก่อนจะไปอีกห้องหนึ่งนี่ครับ ห้องน้ำในตัว ของ นี่ห้องน้ำในตัวก็ถือว่ากว้างมากนะครับ ไม่ได้เล็กไม่ได้แคบไม่ได้รู้สึกอึดอัดเลยนะครับ เข้ามา ก็ติดตั้งสุขภัณฑ์ไว้ให้เรียบร้อยแล้วเหมือนเดิมนะครับ พาไปชมอีกหนึ่งห้องนะครับ อันนี้เป็น น่าจะเป็นห้องนอน master นะครับ นี่ ห้องนอน master ครับ เข้ามาเราก็จะแถมเตียงให้ไว้สวยๆแบบนี้เลยนะครับ มีมีโคมไฟหัวเตียง สไตล์สวยๆแบบนี้นะครับ แล้วก็มีตู้เสื้อผ้านะครับ ตู้เสื้อผ้าแล้วก็มีม่านที่เราแถมบอกว่าแถมให้ทั้งหลังนะครับ ก็ตรงนี้ก็เป็นกระจก เปิดไว้รับลมนะครับ ส่วนถัดมาด้านนี้ก็จะเป็น built-in ที วี นะครับ ที่เราแถมให้สไตล์สวยๆแบบนี้เลยครับ แล้วตรงนี้มีโต๊ะเครื่องแป้งนะครับ ที่เราแถมให้ ก็มีระเบียงเหมือนกันนะครับ ชั้นบนชั้นสอง ก็จะเป็นประตูเล็กๆนะครับ นี่ครับ ไว้เปิดมา รับลมหรือจิบกาแฟยามเช้าได้นะครับ ก็สูดอากาศข้างนอกก็อาจจะไม่มีแดด เพราะว่ามีหลังคานะครับ แล้วห้องน้ำนะครับ หลายคนอาจจะ เฮ้ย ห้องน้ำอยู่ตรงไหน นี่ห้องน้ำจะอยู่หลังประตูนี้ครับ นี่ จะติดห้องน้ำกับอีกห้องหนึ่งนะครับ แต่เป็นห้องน้ำคนละห้องนะครับ นี่ห้องน้ำนี้ก็จะกว้างขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับ ก็ติดตั้งสุขภัณฑ์ rain shower ชักโครกอ่างล้างมือไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ พร้อมใช้งานเลย ก็ฝากไว้ด้วยครับ พัทวัน Home ห้า ทาวน์เฮาส์สองชั้น สามห้องนอน สามห้องน้ำนะครับ ก็ถ้าใครอยากนัดเข้ามาชมบ้านนะครับ สามารถนัดชมได้ทุกวันเลยนะครับ ไม่มีวันหยุดนะครับ ทักได้ที่เพจบอยบ้านพัทยานะครับ สอบถาม inbox เพิ่มเติมได้เลย ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามไว้ด้วยนะครับ มาก่อนเลือกก่อนได้เป็นเจ้าของก่อนสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ